เราชอบทำอาหารเวียดนามเพราะวัตถุดิบแทบทุกเมนูคล้ายอาหารบ้านเราตามง่ายอย่างเมนูนี้มีชื่อว่า
ทำ
bún nước tương ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
ผิด
ส่วนวิธีการทำเราจะต้มเนื้อหมูกับตะไคร้แล้วก็เกลือให้สุกจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ
สุก
สุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้แบบนี้ ส่วนน้ำจิ้มก็จะนำพริกกระเทียมน้ำตาลไปโขลกหรือว่าปั่นแบบเราก็ได้นะคะ
นี้
แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองซอสพริกแล้วก็มีตะไคร้สับผัดด้วยนะคะ
อ๋อแล้ว
ใส่ลงไปตามด้วยผักชีแล้วก็บีบมะนาวสดซอสราดจะหอมซอสถั่วเหลืองเค็มหวานเปรี้ยวอร่อยดีเลยค่ะ
สด
แล้วก็เมนูนี้จะขาดเต้าหู้สดเวียดนามไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ชอบร้านนี้มากพิกัดตามนี้เลยอยู่ใกล้บ้านดีเขาทำแบบโฮมเมดทำวันต่อวันทำจากถั่วเหลือง
แล้วก็
100%นะคะเขาไม่ได้ผสมแป้งเลย แล้วก็ไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียอร่อยมากแนะนำเจ้านี้เลยค่ะ
เลย
ไม่ผิดหวังแน่นอน เรานำไปทอดให้กรอบแบบนี้ ข้างนอกจะกรอบข้างในเนื้อคัสตาร์ดเรากล้ารับประกันเลยว่าเขาไม่มีรสขมรสเฝื่อนแน่นอนลองไปสั่งมาชิมกันให้ได้นะคะเมนูนี้ทานคู่กับขนมจีนเวียดนามมีขายแบบแห้งทั่วไปเลยนะคะก็ต้องใส่ผักเยอะๆจะอร่อยมากๆโรยหน้าด้วยหอมเจียวทานก็ราดน้ำซอสที่เราทำไว้ลงไปคลุกกินแบบนี้เต้าหู้กรอบๆซอสหวานเค็มเปรี้ยวสามีเขาใส่ซอสไม่เยอะนะคะเพราะกลัวเผ็ดส่วนของเราคืออร่อยมากบวกกับเส้นขนมจีนเนืบๆแบบนี้เราทำกินกี่รอบก็อร่อยอยากให้ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ
นี้ ต้อง เม เรา เวลา ของ เผ็ด เลย